สวัสดีค่ะหนิงปัทมาค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสวยไปไหนจ้า วันนี้นะคะน้องหนิงอยู่ที่ไข่ไม่เก็ตแต่ภูเก็ตอะไร ไม่น่าเล่นเลย น้องหนิงอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะคะ ที่น้องหนิงยืนอยู่นี้ก็คือป่าชายเลนบ้านอ่าวกุ้งนั่นเองนะคะ ธรรมชาติอันแสนสวยแบบนี้นะคะ พอเราได้เห็นก็รู้สึกชื่นใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นชุมชนเก่าแก่ที่ยังรักษาทรัพยากรที่สมบูรณ์เอาไว้นะคะท่านผู้ชมคะหันไปดูสิคะมันดีแค่ไหน และตอนนี้นะคะน้องหนิงก็ยืนอยู่กับสาวสวยนะคะ สวัสดีพี่รัตนาพรหรือว่าพี่กุ้งค่ะ สวัสดีค่ะพี่ไม่รอช้าพูดถึงความเป็นมาของป่าชายเลนบ้านอ่าวกุ้งเลยดีกว่าว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
สวัสดีค่ะ ป่าชายเลนชุมชนของเรานะคะเกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ 28 ปีที่ผ่านมาแล้วนะคะ
โอ้
เนื่องจากว่าเกิด
โห
การมีการทำสัมปทานป่าชายเลนนะคะแล้วก็ทำให้ทรัพยากรชายฝั่งของเราเนี่ยค่ะเสื่อมโทรมมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ชุมชนเนี่ยไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพประมงได้เลยนะคะ
มันเสื่อมโทรมขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เสื่อมโทรมใช่ใช่ค่ะจนไม่สามารถที่จะทำอาชีพประมงคือออกไปหากินนี่คือหากินไม่ได้เลยใช่ใช่ค่ะก็ตอนนั้นก็คือคิดกันว่าทำยังไงที่จะให้สัมปทานเนี่ยค่ะหยุดดำเนินการในหมู่บ้านเพื่อที่จะได้ฟื้นฟูป่าตรงนี้ขึ้นมานะคะ
ไม่ได้เลยค่ะ ค่ะ
ก็มีการเรียกร้องนะคะให้มีการหยุดสัมปทาน
ค่ะ
มีการ ตรวจตาว่าตรงไหนเนี่ยที่ว่าเจ้าของสัมปทานเนี่ยที่เขาได้รับสัมปทานเนี่ย
ค่ะ
ตัดผิดจุดบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็พบว่ามีการตัดกันผิดจุดนะคะเช่นเนี่ยค่ะเข้ามาตัดบริเวณป่าข้างหลังที่เราเห็นตรงนี้ค่ะซึ่งจริงๆป่าตรงนี้เนี่ยอยู่นอกเขตสัมปทานนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เขาไม่มีสิทธิ์จะมาตัดเงี้ยค่ะก็มีการที่จะเราก็ขึ้นไปพบผู้ที่มีอำนาจในสมัยนั้นก็
อื ม เราก็สู้เต็มที่เหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ก็ค่ะแล้วก็เราก็เลยต่อสู้กันมาก็
ค่ะ ค่ะ
ป่าที่เราเห็นเนี่ยนะคะบริเวณที่บ้านอ่าวกุ้งเนี่ยค่ะเป็นป่าที่เราไม่ได้ปลูกนะคะ 28 ปีที่ผ่านมาเราให้เขาฟื้นตัวของเขาเองตามธรรมชาตินะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะค่ะ
แล้วเราจะเห็นว่าจริงๆเนี่ยนะคะป่าเนี่ยนะคะ28 ปีเนี่ยได้แค่นี้เอง <laughs> คือขนาดต้นเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าใช้เวลาในการดูแลรักษาเนี่ยนานนานนานพอสมควรค่ะ
ฟื้นฟูอา ค่ะแล้วปัญหาที่บอกว่าพบเจอ ที่ป่าชายเลนเนี่ยมีอะไรบ้างอะคะพี่กุ้งค่ะ
ณปัจจุบันเนี่ยป่าชายเลนของเราเนี่ยค่ะมีการบุกรุกทำลายนะคะมีการลักลอบเข้ามาตัดนะคะมีการเผาเพื่อที่จะยึดครองพื้นที่นะคะไม่ใช่ว่าตัดต้องการต้นไม้นะแต่ต้องการที่ดินนะคะเพื่อครอบครองที่ดินบริเวณตรงนั้นนะคะนี่คือปัญหาที่เราพืบณปัจจุบันนะคะ
อื มอืม อ๋อ อ ม อืม
เนื่องจากว่าภูเก็ตเนี่ยค่ะพื้นที่เนี่ยค่อนข้างที่จะมีราคาแพงเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ป่าชายเลนพื้นที่ชายหาดพื้นที่สาธารณะเนี่ย
อืม
ก็จะมีการจับจองความเป็นเจ้าของนะคะทีนี้กลุ่มอนุรักษ์เราเนี่ยเนื่องจากเราทำงานมายาวนานเราก็ต้องเฝ้าติดตามนะคะแล้วก็ไปฟื้นฟูบริเวณที่มีการบุกรุกทำลายตรงนั้นนะคะ
อืม แล้วในปัจจุบันได้มีการพัฒนาฟื้นฟูอะไรป่าบ้างคะ
ณปัจจุบันนะคะเราเปิดพื้นที่เนี่ยให้คนข้างนอกเนี่ยนะคะหรือว่าองค์กรชุมชนต่างๆหรือว่าองค์กรเอกชนนะคะ
อา ค่ะ ค่ะ
หน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะคะมหาวิทยาลัยนะคะหรือว่าสถาบันลูกโลกสีเขียวเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เข้ามาช่วยสนับสนุนเรานะคะในการเปิดตรงนี้นะคะกิจกรรมต่างๆเราก็จะมีเช่น
ค่ะ
เก็บกล้านะคะ
ต้นกล้า
ต้นกล้ามาเพาะนะคะมาเพาะพันธุ์หรือว่ากิจกรรมเล็กๆน้อยๆก็คือว่า
อาอา ค่ะ
พาชมป่าในขณะชมป่าเนี่ยเราก็จะให้เขาร่วมทำกิจกรรมปลูกต้นไม้ผูกผ้าที่ต้นไม้เพื่อที่ดูแลว่าอันนี้ต้นที่1นะที่เราจะต้องมาดูแลกันต้นที่2อะไรอย่างเงี้ยืค่ะ
อ มค่ะ
เราก็จะมีกิจกรรมฝึกทำอาหารจากป่าชายเลนเป็นการถ่ายทอดความรู้องค์ความรู้ของชุมชนกับคนข้างนอกเนี่ยมาช่วยกันทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะอืมอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมุติคนทางข้างนอกค่ะสนใจที่จะเข้ามาทำกิจกรรมเนี่ยต้องติดต่อยังไงบ้างอะพี่กุ้ง
ติดต่อหน้าเพจรักอ่าวกุ้งรักปะการังป่าชายเลนได้เลยนะคะก็จะมีเบอร์ติดต่อนะคะ
อา แล้วพี่กุ้งเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นแรกแล้วยังมีแบบเด็กรุ่นใหม่ที่พร้อมที่จะมาช่วยพัฒนาไหมคะคนในชุมชน
มีค่ะก็ใช่มีเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาช่วยนะคะ
ก็มีอยู่เหมือนกันใช่ไหมอา อืม
ก็น้องๆในชุมชนเนี่ยนอกจากนี้เราก็เหมือนที่บอกค่ะเราก็ต้องประสานเครือข่ายภาคีข้างนอกเนี่ยจิตอาสาต่างๆที่
อา อืม
เพราะว่าทรัพยากรเป็นของทุกคนเป็นของคนทั้งประเทศไม่ใช่เฉพาะของคนอ่าวกุ้งนะคะเรายินดีที่จะให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ฟื้นฟูนะคะแล้วก็ร่วมกันใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน
อืม ค่ะ อา ค่ะ อาเมื่อกี้หนูได้ยินพี่กุ้งพูดว่าได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าได้มายังไง
ค่ะ ลูกโลกสีเขียวก็เนื่องจากว่าเราก็ทำมา 28 ปีใช่ไหมก็อยากได้กล่องบ้าง
อาอยากได้รางวัลบ้างอา
อยากได้รางวัลบ้างใช่ค่ะเพราะว่าชุมชนของเรานะคะพออยู่ในจังหวัดภูเก็ตเนี่ย คำว่าอนุรักษ์เนี่ยมันก็จะเสียงมันจะเบา
ค่ะ
เสียงมันจะเบาว่ามีแต่คำว่าธุรกิจมีแต่ว่าการท่องเที่ยว
อาใช่เพราะว่าภูเก็ตเขาเป็นเมืองท่องเที่ยวที่แบบแสงสีเสียงอยู่แล้วอา
มีแต่การพัฒนา ใช่ใช่ค่ะแต่นี้ทำยังไงว่าให้ชุมชนเล็กๆที่เขาทำงานอนุรักษ์เนี่ยเขาได้มีปากมีเสียงบ้างแล้วก็เลยมองว่าสถาบันลูกโลกสีเขียวเนี่ยก็ให้รางวัลกับชุมชน
อืม จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ทั่วประเทศไทยเนี่ยมาใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ก็ทางพี่เนี่ยก็ได้เข้าไปทางเว็บไซต์ของสถาบันลูกโลกสีเขียวแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เขียนผลงานรายงานที่เราทำมา
อา อา
28 ปีเนี่ยค่ะ
อา
ลงไปแล้วก็ทางคณะกรรมการระดับภาคก็ลงมาเยี่ยม
ค่ะ
ค่ะก็ช่วยกันจนได้รับรางวัลเนี่ยค่ะ
อืมทำไมคนจะต้องมาที่ป่าชายเลนที่นี่มันมีดีอะไรยังไง
ป่าชายเลนของเรานะคะ เราไม่ได้มีแค่ดีแค่ป่าชายเลน
ค่ะ
แต่ว่าหน้าทะเลของเราเนี่ยค่ะยังมีปะการังนะคะ
ค่ะ อา
อีก 467 ไร่เนี่ยนะคะ
จ้ะ
ที่พร้อมที่จะ ให้พวกเราเนี่ยมา
ค่ะ
เยี่ยมชมนะคะ แล้วก็มาหนุนเสริมในการอนุรักษ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเราก็จะมีปะการังแดงนะคะกำลังปังหาสีแดง มีปะการังเขากวางนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยอยากให้มาสัมผัสค่ะว่ามันมหัศจรรย์แค่ไหนนะคะว่าพื้นที่ชายฝั่งของภูเก็ตยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ค่ะนะคะ
อืม อา แต่หนิงจะบอกเลยว่าหนิงมาเที่ยวภูเก็ตทีไรนะคะบอกเลยว่าสถานที่แบบเป็นธรรมชาติแบบนี้เนี่ยนี่คือครั้งแรกที่ได้มาเจอที่ภูเก็ตเพราะว่าเวลามาภูเก็ตเราก็ต้องไปแบบปาร์ตี้อย่างเดียวแต่จะบอกว่าที่นี่ค่อนข้าง
ค่ะ
สามารถสูดอากาศเข้าปอดได้อย่างแบบเต็มที่เลยนะคะเป็นภูเก็ตที่หนึ่งที่น่าเที่ยวมากๆเลยเนาะพี่กุ้งเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
วันนี้หนิงขอบคุณพี่กุ้งมากๆนะคะที่มอบความรู้ให้เราในวันนี้เนาะและสวยไปไหน
ค่ะ
EP หน้าจะไปที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์เอาไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะพี่กุ้งค่ะ
<chuckles> ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเข้าสู่ช่วงชนะเป็นนายพ่ายเป็นบ่าวกันก่อนค่ะกติกาก็คือว่าให้ยืนกระต่ายขาเดียวนะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยลงก่อนนะคะจะต้องไปนั่งเรือเก็บขยะกับ พี่ๆที่เขามา ทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ
Okay.
พร้อมไหมคะ ยืนกระต่ายขาเดียวนะข้าม เมื่อกี้ฉันไม่ได้แกล้งนะมันทำไปอย่างนี้เอง
มีผักเหรอคะ
ให้ผมใช้ไปเก็บขยะค่ะ ได้ละอันนี้ไม่เป็นไรใช่ไหมลอดใต้หลังคาเหรอคะ โอเค ไม่ต้องรอดนะ
โอ้หอยสวยอยู่เด้ออ๋อไม่ได้เก็บหอยเนาะ ชีวิตของดาวช่างน่าสงสาร
หนูดาวเป็นลูกสาวกบจบชั้นม.6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ แม่ขายไร่ขายนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย ดาวสวยดาวเลิศดาวเด่นคนสวยทำอะไรก็เด่น ใครต้องจ่ายเขาเรียกว่าอะไรคะค่าทำขวัญนะคะ แล้วก็ ยาหมองยาดมนะคะ สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
โสดไหมผู้ชายนานหรือเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพลอบ่เอาเด้อบาปกรรมสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรม คนสิเว้านินทา หล่อสำใดน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกค่ะอายมีปัญญาเล่นสู่หัวเขาเมียอายสินำมาบ่เอาผัวไผให้เป็นเป้าสายตาฉันอายไป นะ เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาเด้ออายเอ้ย มาพาเมียมาเลยพาเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ ลับลับล่อล่อน้องละว่ามันใช่อย่ามาคบสอนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 เลออายเอ้ยเฝ้าไปป่าเมียมา พอสะอายุควันตาน้องเอ้ยพี่มานั่งทำตาปิบปิบ
Okay.
น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย ยังแต่งยังตึงตึงตังอ่ะน้องเอ้ยขาวจังขาวดังอามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โอ้ใครจะเชื่อว่าหญิงปัทมาอายุ30แล้ว แต่30ยังแจ๋ว
Okay.
แจ๋วจะจนหน้าจีบ โอ้แม่มาพร้าวเนื้อตันนะน้องเอ้ยมามันเอามาตอน30โทแม่แก้มสองหยิบ30ดูสิยังสวย ฝากรักลมพามาพี่ทาแป้งรอมาเป็นปี โรไม่พี่แก้มเศร้าข้าวลุย อย่าลืมสัญญาที่บอกว่ารักน้องแก้มตุย แม่มีสาวใดมาคุย บอกดีๆว่ามี แฟนแล้ว
Uh-oh.
ด้วยเพลงรักและเพลงคิดถึง น้ำคำควรคำรำพึง เนื้อตึงตึงหลับฝันวันน้ำไม้คนกอดมอนกอดแต่มอนไม่เหมือนกอดเบา ยามลมมันโยกมันเยา ใจเศร้าอีลุ้นอีลุย ฝากรักพอไหม ลมพามา พี่ ถ้าแป้งเรามาเป็นปี โรไม่พี่แก้มเศร้า ข้าวลุย อย่าลืมสัญญาที่บอกว่ารักน้องแก้มตุย แม่นมีสาวใดมาคุย บอกดีๆว่ามี แฟนแล้ว
โครงการรางวัลลูกโลกสีเขียว จัดตั้งโดยบริษัท ปตท.จำกัด มหาชน ในปี 2542 เกิดจากความร่วมมือจากผู้ทรงคุณวุฒิในสาขาต่างๆ อาทิ องค์กรพัฒนาเอกชน นักอนุรักษ์ นักวิชาการ นักเขียน สื่อมวลชน โดยมีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนเป็นกำลังใจ ยกย่อง และเผยแพร่การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้เป็นที่รับรู้ของสังคมในวงกว้าง โดยได้จัดการให้มีการมอบรางวัลลูกโลกสีเขียวขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี เพื่อยกย่อง ชูเกียรติ และมอบรางวัลลูกโลกสีเขียวให้กับบุคคล ชุมชน และกลุ่มเยาวชน ที่มีผลงานด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ดิน น้ำ ป่า ที่ชัดเจน และเป็นที่ประจักษ์ สามารถใช้เป็นแบบอย่างในการสร้างการรับรู้ และการขยายผลกับประชาชนทั่วไปได้ค่ะ